โอ๊ยเปลืองไฟ อะไรกำลังอัดคลิปอยู่ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการของลูกทีทีเดี๋ยวจะเคยนะผมซึ่งวันนี้อยู่ในเกม Minecraft แล้วกูจะยิ้มทำไมวะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่ ที่หกใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับวันนี้ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นั้นแถวบ้านเรานั้นเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเคลียร์ต้นไม้ตรงนู้นออกไปแล้วนะครับ เออ เพราะว่ามันรกเกินไอ้ที่เคลียร์ไปนี่ผมไม่ได้เอ่อตัดเองนะครับ ก็คือใช้ไฟแช็กอย่างทารุณกรรมต้นไม้ด้วยการใช้ไฟแช็กลนมันจนมันเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็ปูพื้นให้มันเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้ก็ด้วยนะ โละโละออกไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ขยายฟาร์มให้มันกว้างขึ้นนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ขยายฟาร์มก็ฟาร์มเท่าเดิมแหละ แต่แค่ขยับออกมานิดนึง ตอนแรกมันจะติดตรงนี้นะครับ ผมก็ขยับมานิดนึง เพื่อจะตีกรอบให้มันนะครับ อย่างนี้เนาะ เนี่ยตีกรอบแล้วก็เอ่อปลูกมันฝรั่งอะไรเนี่ย คือข้าวเรามีเยอะแล้วผมก็เลยปลูกมันฝรั่งเพิ่มนะ เอาไว้เผา เผากินอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ใส่รั้วใส่อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีป้ายที่เขียนว่า the best farm นะครับ แล้วก็ gaming ส่วนตรงนี้นะครับก็คือการเอ่อทำเป็นปุ๋ยนั่นเองนะ กระบวนการทำปุ๋ยก็คือ อ่า อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งมันชื่อว่าอะไรวะ อ้าว แม่งลงไปในกล่องแล้ว มันชื่อว่า เอ่อ composter นะครับ composter ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็คือใช้ slab เอ้า แล้วกูจะเอาไปใส่ทำไมล่ะ เอามานี่ มันก็ทำไม่ยากครับ เจ้าคอม คอมอะไรวะ composter ว่า เออ นั่นแหละ คือคือวิธีการทำนะครับ ก็ไม่ยาก ก็แค่ใช้ slab เนาะ ใช้ slab ในการทำนะครับ ซึ่งกูไม่มี slab เดี๋ยวครับ slab มาแป๊บหนึ่งดูวิธีนะ นี่นะครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการทำปุ๋ยอัตโนมัติเนี่ย มันก็ไม่เชิงอัตโนมัติเท่าไหร่นะ คือถ้าเรามีพวกที่มันเป็นพวกต้นไม้ sapling อ่ะ ต้นไม้อ่อน พวก เอ่อ เมล็ดข้าว ข้าวอะไรเงี้ย เรามาใส่ตรงนี้ คือเรามาใส่ตรงนี้กับมัน ใส่ไปปุ๊บ อ่ะ ใส่ไปใช่ไหม มันก็จะทำเป็นปุ๋ยให้เรา นะครับ สักพักมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะ และนี้ไอ้ hopper ตรงนี้มันก็จะดูดลงไปข้างล่างนะครับนะ มันก็จะดูดลงไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น bone meal นะครับ ผมก็เลยทำให้มันเป็นอัตโนมัตินิดนึง ก็คือการใช้ เอ่อ เราใส่เข้าไปในกล่อง และคือ hopper อ่ะ มันจะดูด เอ่อ ของที่อยู่ในกล่องลงมาใส่นี้ และที่พอเนี้ยมันกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็ hopper ก็ดูดลงมาในกล่องไปไง เจ๋งปะ ก็คือฝนก็ตกแล้วกูได้ยินเสียงได้ไหม แล้วก็ผมใส่หูฟังบลูทูธนะครับ เออ เพราะว่าหูฟังสายแม่งพังหาหมดแล้ว แล้วขออัปเดตอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกัน คือฝนแม่งก็ตกอะขอนอนแป๊บนึง เออ ผมเล่นอะไรไปเยอะนะครับ แล้วก็ เออ ไก่ผมก็ย้ายมาในบ้านแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะทำฟาร์มไก่อัตโนมัติกันนะครับ จากการให้มันเผาเนื้อให้เราอัตโนมัติเป็นไง เจ๋งปะ ซึ่งไก่แม่งออกไปข้างนอกอีกแล้ว โอ้ย มัน เดี๋ยวผมขอไปล่อไก่กลับมาก่อนสิ ไก่น้องไก่มานี่ เฮ้ย มันหายไปไหนอะ แล้วผมเลี้ยงแกะด้วยนะ เพราะว่าผม เอ่อ จะทำฟาร์ม เอ็น พี ซี แล้วทีเนี้ยมันต้องใช้เตียงจำนวนมากนะครับ ไม่งั้น เอ้าไก่มึงเข้าไปทำไมอะ โอ้ มานี่ โอ้ แล้วลูกวัวก็หลุด ออกมา ออกมา เอาแล้ว เจริญเจริญเถอะแม่ง แม่งมันจะเข้าไปทำไมวะมานี่ เอาลูกมันมา ก็มาเออ แม่งเออผมมีไข่มันอยู่นี่หว่าเอาไข่มาซินี่ไง โป๊ะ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 เออได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับเราจะเลี้ยงมันในนี้ผมก็อ่าแยกแยกไปแล้วนะครับกล่องนี้ผมก็จะไว้เป็นพวกแร่แล้วกันคือแร่ตอนนี้เราแม่งจะหมดแล้วอะแบบแร่เหล็กอะคือแม่งเหลืออยู่นิดเดียวแล้ว แล้วก็เราก็มีโทเทมแล้วก็ของ enchant พวกนี้ผมก็ได้จากการเอ่อฆ่าพวก pillager ใน อี พี ที่แล้วนั่นแหละครับเราก็ได้มาเนาะซึ่งบางอย่างก็จะพังแล้วอย่างเช่นในนี้นะผมใช้งานมันเยอะเกินนะครับส่วนในนี้นะครับก็คือการเผาเนื้ออัตโนมัติอีกแล้วก็คือ ทำให้คล้ายกันแหละก็แค่เอาของใส่เข้าไปในนี้เนื้อดิบปุ๊บมันก็จะดูดลงมาแล้วมันก็จะเผาแล้วดูดเสร็จมันก็จะลงมาตรงนี้ซึ่งเนื้อวัวกับพวก potato เราเยอะมากนะครับเพราะว่ามันง่ายมันหาง่ายนิดนึงส่วนวัวเนี่ย คือตอนแรกอะวัวมีเยอะกว่านี้เว้ยซึ่ง เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าผมมันมี creeper แม่งระเบิดและทีเนี้ยแม่งโกงแม่งก็แตกนะครับก็วัวแม่งก็กระจายออกมาผมก็เลยฆ่าทิ้งนะครับส่วนตรงนี้ก็จากไก่ก็เปลี่ยนเป็นแกะเพราะว่าเราต้องการขนแกะจำนวนมากนะครับแล้วผมก็ทำบ่อน้ำตรงนี้แล้วนะครับเพื่ออะไรไม่รู้นะเพื่อความสวยงาม แล้วก็ทำถนนถนนอะไรให้มันแบบเอ่อดูดีนิดนึงแล้วส่วนตรงนี้ผมก็เอ่อได้ทำการครับชั้นหนังสือให้มันครบแล้วนะตอนนี้ชั้นหนังสือเราก็ครบแล้วนะครับก็ enchant เวลที่สามก็กลายเป็นเวลสามสิบแล้วนะครับแล้วก็ได้อะไรดีๆแล้วแต่คือเวลเรายังไม่ถึงสามสิบนะครับตอนนี้เอ่อผมต้องการ ฟาร์มไก่อัตโนมัติก่อนนะครับก็ทำสะพานด้วยนะขออัปเดตก่อนแล้วกันเพราะว่าเราทำอะไรไปเยอะนะครับผมทำอะไรไปเยอะมากตอนที่เล่นออฟไลน์นะครับไก่ที่ผมพูดถึงนี้ก็คือเราต้องมี off server ก่อนนะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะทำ off server ได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมี quartz บล็อกเอ้ยมันเป็นแร่ควอตซ์อะครับแร่ควอตซ์นะครับซึ่งบล็อกควอตซ์ได้จากไหนได้จาก Nether และ Nether ต้องทำไงก็ต้องใช้ obsidian ครับและแน่นอนครับผมทำ obsidian ไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ขุดนะก็เอาที่เราปั๊มลาวาเนี่ยมา วาวางไว้ในนี้มันก็จะกลายเป็นเอ่อ obsidian นะครับเอาลาวาวางในน้ำแล้วก็จะกลายเป็น obsidian เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขุดก่อนแล้วกันผมวางไว้ประมาณสิบอันมั้งผมคำนวณไว้ละ คือไม่ได้คำนวณหรอกก็วางไว้สิบอันก็คือที่ปั๊มลาวาของเราอะแล้วผมก็ได้ทำการย้ายที่ปั๊มลาวาไปแล้วนะก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็คือผมจะทำสะพานข้ามมาไงเฮ้ยมันดูดีนิดนึงแล้วก็ลาวาที่เหลือที่เราได้มาผมก็จะมาวางตรงนี้เนาะที่ปั๊มลาวาผมก็ย้ายไปตรงนู้นแหละนะครับมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกนะแต่จริงๆมันก็เอ่อเอาลาวามาเขาเรียกอะไรทำเป็นเชื้อเพลิงแทนฐานได้แต่มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะเรามี เพราะเราสามารถไป Nether ได้ใช่ไหมเราก็เข้า Nether ไปแล้วก็ไปตักลาวามามันสะดวกกว่าไหมเออ
A few moments later.
โอเคเราก็ได้มาครบสิบอันแล้วนะครับเออคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่ามันมืดอะมัน เออที่จริงผมไปลืมผมไปปรับไอ้ตรงนี้เว้ย ผมอะไปเล่น map ผีกับเพื่อนแล้วผมปรับ brightness ประมาณสี่สิบนะ brightness ประมาณสี่สิบประมาณนี้ แล้วดูเนี่ยมันจะ map มันจะมืดๆหน่อยนะครับ brightness นะมันจะแบบออกมัวๆมืดๆหน่อยแต่ถ้าเราปรับ brightness ประมาณ เอ่อร้อยหนึ่งเนี่ยมันจะสว่างนะครับ map มันจะสว่างแบบนี้เนาะ เออสำหรับใครที่แบบว่า map มันมืดเราทำไงมันมืดจังเลยแล้วก็ลองมาปรับ brightness ดูนะ เออเผื่อ map จะสว่างขึ้นแล้วกูก็ไปเจอไก่แล้วมันก็จะกลายเป็นพวกแรงงานทาสกูไอ้ควายมึงเสร็จกูละโง่มานี่เลยน้อง เฮ้ยนี่มันมันโตแล้วมันโตแล้วเราเพาะพันธุ์มันไว้ก่อนอย่างต่อไปเราจะทำประตู Nether ไว้ตรงไหน นั่นแหละครับประเด็นก็คือผมจะ ไว้ตรงไหนดีไว้ฝั่งข้างๆตรงนี้แล้วกัน นะ ตรงนี้แหละ ไอ้ของ enchant พวกนี้ผมก็ได้จากพิวเลเจอร์นั่นแหละครับไม่ต้องแปลกใจว่าผมเอามาจากไหนนะเออก็มาจากคลิปที่แล้วนั่นแหละขอโทษสำหรับทุกคนที่รอดูด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนรอดูหรือเปล่าแต่ก็พยายามที่จะลงคลิปให้มันไวๆที่ไม่ลงคลิปไม่ใช่อะไรนะครับขี้เกียจนะแต่ผมแบบพยายามให้มันกระตือรือร้นนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่รู้ไงว่ามีใครรออยู่หรือเปล่านะคือก็เหมือนกับการที่เราแบบ ลองจินตนาการว่าเรา อะไรกูพูดถึงอะไรเนี่ยช่างแม่งแล้วกันเราทำประตูเสร็จแล้วเราก็จุดไปเลย โป๊ะ โอเค ซึ่งมันอาจจะทุเรศนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยตกแต่งให้มันสวยแล้วกันแล้วก็เข้าไปเลย สิ่งที่ผมต้องการก็คือบล็อกควอตนั่นเองไม่ใช่บล็อกควอตดิมันเป็นแร่ควอตอะ ซึ่งเราจะทำเป็น observer ผมพูดซึ่งเยอะเกินไปหรือเปล่า
What the dog doing?
ไอสัตว์ประตูพังปะเนี่ย ไม่พังเฮ้ยทำไมผมต้องมาเกิดใน biome Soul Sand Village ด้วยวะ โอ้โหและแกนไม่อย่างเยอะเลย ไอ เออ โอ้ ผมก็เกลียด biome เฮี้ยนี่เลยแม่ง แล้วมันผมจะหาบล็อกคอร์สได้จากไหนเนี่ยเฮี้ย เออเอาเข้าไปไอสัตว์แล้วแม่งแก๊สแม่งอย่างเยอะเลยอ่ะผมไม่โคตรเกลียดเลยแบบ ไอ้เฮีย skeleton มึงก็ยิงกูไม่หยุด โอ้เฮ้ยผมเจอบล็อกคอร์สแล้วผมเจอบล็อกคอร์สบล็อกคอร์สตรงโน้นบล็อกคอร์ส ไม่ใช่นี่แร่คอร์ส เฮ้ยมึงจะหยุดยิงจะได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์โอเคเราต้องการประมาณ ไม่ไม่เยอะมากนะแต่ก็ โอ้ยมึงเลิกยิงสักทีดิ ไอ้สัตว์มึงเยอะเกินไป ไอ้เหี้ยมึงก็เยอะเกินผมเกลียด biome ตรงนี้แหละไอ้ผมเกลียด biome เหี้ยนี่ตรงนี้แหละมัน skeleton มันเยอะแล้วแบบมันน่ารำคาญแบบ เฮ้ย มีไอ้นี่ให้เราด้วย มีโครงกระดูกไดโนเสาร์มีฟอสซิลครับ เราฟอสซิลมานิดนึงเพื่อเราจะทำเป็น bone meal นะ แล้วก็มีประโยชน์อยู่ มันก็ไม่ได้ใช่ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ได้เลวร้ายไปสักทีเดียว ผมเกลียดตรงที่มันมี skeleton นี่แหละแม่งโคตรน่ารำคาญอะแบบไม่ว่าจะ overworld หรือว่าใน Nether แม่งแบบ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแม่งน่ารำคาญหมด skeleton อะมันคือมันไม่ได้ยิงเจ็บแต่มันน่ารำคาญอะ พักเรื่องอันนี้แล้วเราก็มาขุดบล็อกควอตกันก่อนนะครับ บล็อกควอตมันดี มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมันมันดีตรงที่ว่าเราได้เวลด้วยนะ มันได้เวลเยอะมากกว่าการเราที่ที่เราไปขุดแร่ เพราะว่าแร่เรากว่าจะเจอเนี่ย คือมัน มันได้เวลน้อยนะ แล้วก็ กว่าเราจะเจอนะมันก็ยากใช่ไหมพวก diamond อะถึงขุด diamond มันจะได้เวลเยอะแต่มันเจอยากไง สู้กับการที่เรามาปั๊มเวลด้วยการใช้เอ่อบล็อกควอตจะดีกว่านะในการขุดควอตเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บ golden apple ไม่ใช่ gold glowstone ไปด้วยแล้วกัน ไม่มีแต่อะไรไม่รู้เต็มตัวเลย เอาจริงแค่นี้เราก็พอแล้วนะ แต่แบบ ขอหน่อยแล้วกันผมอยากได้สักเวลสามสิบอะ ผมไม่รู้ว่าบล็อกควอตมันจะพอให้เราหรือเปล่า แม่งแทนที่จะจั่วไปอย่างเช่น biome แบบ warp fungus อะไรเงี้ยแม่งเสือกจั่วมาตรงนี้เฉยเลย <sighs> ผมขอขุดไปก่อนแล้วกัน ผมอยากได้สักเวลสามสิบผมจะได้ไป enchant ไอ้นี่ด้วย Diamond Pickaxe ของเรานะ ผมอยากรู้ว่ามันจะได้ Fortune หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราได้ Unbreaking สามแน่นอนนะ เพราะว่ามันมีโชว์อยู่ ผมขอจับโทรศัพท์งี้แล้วกันกูรู้สึกแม่งถนัดกว่า แล้วก็มีลาวา ซึ่งเราไม่ต้องการเอาจริงมันก็มีวิธีการปั๊มเวลอยู่นะครับ ด้วยการใช้เครื่องปั๊มเวลเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำกันดีกว่า แต่ก็คลิปนี้ผมขอขุดครอสไปก่อนแล้วกัน เราต้องใช้นะ คือขุดรอบเดียวแบบเอาไปเยอะๆเลย เราจะได้ไม่ต้องเข้าๆออกเข้าๆออกกันนะ เฮ้ยผมไปใหญ่เลยเนี่ย กูมาโผล่ไหนเนี่ย แต่เจอบล็อกคอร์สแล้วกูก็ขุดเลยแล้วกันแม่ง กูมาโผล่ไหนก็ไม่รู้ แต่กูไม่สนใจครับ เวลมันขึ้นแบบเยอะนะครับเนี่ย เวลยี่สิบเก้าแล้ว ขอสามสิบเดี๋ยวสามสิบเราจะกลับแล้วสำหรับใครที่อยากจะปั๊มทองเนี่ย แล้วก็ไม่อยากหาใน overworld เนี่ย เรามาหาในนี้ได้นะ ถ้าเราใช้ที่ขุดธรรมดาเนี่ย ขุดไปปุ๊บมันจะกลายเป็น nugget นะครับ มันจะกลายเป็น golden nugget แต่ถ้าเราเอา silk touch ขุดเนี่ย มันจะกลายเป็นบล็อกนะครับ แล้วเราเอาบล็อกอันเนี้ยไปเผาแล้วมันจะได้เป็นโกแบบเป็น gold ingot นะนะ ไม่ใช่เป็น nugget อะซึ่งมันมันคุ้มนะครับ ถ้าเราเจอเนี่ยเราอย่าเพิ่งขุดนะ ต้องมีที่ขุด silk touch ก่อนนะ มันถึงจะคุ้มเนาะ ถ้าเราไปเงี้ยมันจะได้เป็น nugget แล้วมันไม่คุ้ม เดี๋ยวผมขอเอา glowstone ไปด้วยนะครับ วิธีทุบเอ่อ glowstone แบบนี้ก็ผิดนะ ที่จริงเราควรจะมีเอ่อพวก silk touch ก่อนในการขุดเนาะ ขุดแล้วมันก็จะได้มาเป็นบล็อกอะซึ่งมันจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าขุดมือเปล่าเงี้ยมันไม่คุ้มสำหรับผมแล้วกูไม่แคร์ครับไอสัตว์จะว่าไปแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย glowstone glowstone เยอะมากครับ โอ้ไอ้เหี้ยเออก็ถูกแล้ว glowstone dust เราเป็น glowstone dust มาเพราะว่าเราแบบ ไม่มี silk touch ไงเราเราก็เลยไม่ได้เป็น glowstone block นะ แล้วก็เอามาอัดเป็นบล็อกครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยเนาะทิ้งดิทิ้งไป แล้วก็มาขุดบล็อกคอร์สกันต่อ โอ้โห เป็นไง แป๊บเดียวแล้วก็จะเวลสามสิบแล้ว ตอนแรกเวลผมสามสิบนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ คือผมเอาที่ขุด pickaxe อันเนี้ยไปตีบวกกันให้มันแบบเต็มหลอดแล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็เอาไปตีบวกกันจนเวลผมมันเหลือแค่เนี้ยนะ มันก็เลยแบบนั่นแหละ เวลก็เลยเหลือประมาณเท่าไหร่วะตอนเปิดคลิปผมเวลเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะ นั่นแหละ ผมก็ใช้เลเวลไปกับการตีบวกไอ้ของเหล็กนะ มีควอตให้ผมอีกหรือเปล่า ผมน่าจะมาจากทางนี้ใช่ไหม ใช่สิ ผมน่าจะมาจากทางนี้ ตรงนี้มันเป็นหินบะซอลใช่ไหม อันนี้มันเป็นหินบะซอล เอ่อ ใช่จริงๆด้วยครับ กูรำคาญเสียงแก๊สชิบหายเลยเฮีย แล้วกูจะกลับไปยังไงเนี่ย ไม่ใช่โดนบึ้มเหรอ ไอ้เฮีย มันไม่พอให้ผมแบบเวลสามสิบเว้ย และคือแก๊สมันเยอะมากพระเจ้า เข้าตามซอกซอยแล้วกูวาง glowstone ไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ เกี่ยวอะไรไม่รู้ไม่เกี่ยว ไม่มี เหมือนตรงนี้มีโพรงแล้วก็ลงไปเลย อันนี้ไง โอเค ขอให้มันเยอะพอที่เราจะเวลสามสิบ ดูทรงไม่พอ ใช่ไหม ไม่พอ นิดเดียว โอ้โห อีกนิดเดียวเองเพื่อน ทำไมแบบไม่มีให้กูอีกสักนิดหนึ่งอะ มีแต่ทางไปไหนไม่รู้เดี๋ยวกูก็หลงเนี่ย ซึ่งจะรู้ว่าตัวเองก็หลง แต่ก็แบบ แต่ก็มานะ เฮ้ย มัน โอ้โห ไบโอมแบบนี้มัน มันเจอคอร์สยากนะครับ แร่ แร่คอร์สอะ มันเป็นแร่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่ไง โอเค เราน่าจะสามสิบแล้ว ดูทรง ไม่ใช่อายุนะไอสัตว์เลเวล โอเค เวลสามสิบ ประเด็นคือกูจะกลับยังไง ประเด็นคือเราจะกลับยังไงกันก่อนจ๊ะ ผมจำทางได้อยู่นะ เอ้า ข้างหลังนี้ก็มีควอตเหรอ แล้วกูวิ่งผ่านไปทำไมเนี่ย ผมมาจากทางนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เอ่อ ตรงนี้นี่ไง โอ้โห แม่งความจำดีเหลือเกิน ความจำดีเป็นเลิศครับ คนนี้ ไม่มีสถานที่ไหนก็เอาเขาไม่ลงจริง แล้วยกเว้นไอ้ skeleton ไม่น่ารำคาญ และแก๊สอยู่ตรงประตูกูอีก กูจะกลับยังไงเนี่ย What the fuck มีธนูไหม มีธนูแต่ไม่มีลูก เงาลูกมาให้กูหน่อยสิ โอ้ shit มันยิงมาตูม ไม่สนใจ ไม่สนใจ ยิงกันเลย ยิงกันเลย โป๊ะ อ่า เรียบร้อย ผมช่วยนี่ก่อน ไอ้ที่นี่มันเป็นธนู enchant เราต้องช่วยอีกคนนึง มาจังหวะนี้ แต่ทาง อาร์ ยู โอ เค ครับ ยิงพลาดไปแล้วตอนนี้ยิง ยิงแล้วไอ้นี่ ไอ้ที่นี่มือที่สาม เอาแล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ย อะ มึงยิงกูทำไมล่ะน้อง ยิงกูทำไมล่ะ แล้วทำไมอาหารผมลดเร็วจังเลย ช่างแม่งแล้วกัน เอ้ย ธนู ธนูอะไรอะ unbreaking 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 เปลือง เปลืองธนู เอาไปยิงแก๊สดีกว่า เอาไปยิงแก๊สครับ ซึ่งมันเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย เต็มไปหมดเลย ไอ้นี่มันก็ยิงไม่หยุดเนาะ มึงอยากตายมากใช่ไหม อยากตายมากใช่ไหม มึงก็ไปลงนรกเลย มันก็อยู่ในนรกนี่หว่า ผมจัดการไอ้นี่ก่อน ลากหัวคมๆลากหัวคมๆไม่ได้แดกโถ่เอ้ย มัน drop ghast tear หรือเปล่า ไม่ drop ครับ drop แต่เลเวลช่างแม่งแล้วกันกลับดีกว่าเนาะเกิดใน biome นี้ผมโคตรเกลียดอะจริงมันมันน่ารำคาญนะ มันผมเกลียดตัวนี้มันน่ารำคาญเนี่ยแหละ แล้วออกมาก็หน่วง โอเคเนี่ยแหละออกมาแล้วเรา enchant ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอา lapis lazuli ก่อน มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ แล้วก็ enchant ไป เฮ้ย fortune สาม infinity ได้ทั้ง unbreaking สามแล้วก็ fortune สาม efficiency สี่แต่มันก็ไม่ใช่ efficiency ห้าผมอยากได้ efficiency ห้าครับ efficiency efficiency คืออะไร efficiency ก็คือขุดเร็วนะครับเห็นไหมคือมันจะขุดเร็วมากครับดูเดี๋ยวเอา วางเหี้ยเลยอ่าโอเคเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขุดหินให้ดู มันจะขุดไวมากครับ ปกติเราเราจะขุดช้าเห็นว่าผมคลิกแบบ โป๊ะแตกเลย ซึ่งมันดีมากส่วน fortune ก็คือโชคลาภนะครับ อย่างเช่นเราขุดพวกแร่ปกติเราจะได้หนึ่งอันใช่ไหม เนี่ยเราจะได้หนึ่งแต่ถ้าเรามี fortune สามมามันจะมีโอกาส drop หนึ่งถึงสี่ซึ่งเออมันดีมากใช่ครับ แค่นั้นแหละ คือมันดี โอเคเราหลังจากที่เราได้ pickaxe ที่มันขั้นสุดยอดแล้วเราก็จะ ต้องทำเอ่อฟาร์มไก่อุ้ยเชี่ยถือไฟแช็กเกือบจุดเผาบ้านไฟเผาบ้านตัวเองเดี๋ยวผมขอไปหยิบน้ำแป๊บหนึ่ง เริ่มทำฟาร์มไก่เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราควรจะมีก็คือ dispenser แล้วก็เราต้องเอาครอสมาตรงนี้ แล้วเราต้องใช้เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ในบ้านมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอามาให้หมด อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละอย่างแล้วกัน เราต้องทำเจ้าเอ่อ redstone comparator ก่อนนะครับ compara comparator ไม่ใช่ compen comparator นะ comparator นะครับ ซึ่งใช้บล็อกคอแล้วก็ใช้ stone ที่เผาใช่ไหม เราต้องใช้ stone เผา เออ แล้วบ้านเราแม่งถ่านหมดแล้วแล้วกูคันจมูก คือถ่านบ้านเรามันหมดแล้วผมเลยต้องใช้เอ่อเอาไม้เอามาเผาไว้ให้มันเป็นถ่าน ซึ่งแม่ง อนาถจัด แต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามีที่ขุด fortune สามแล้วเราสามารถปั๊มเพชรปั๊มอะไรได้เลยนะตอนเนี้ย ซึ่งมันคุ้มมากเออเดี๋ยว part หน้าเราจะทำที่ปั๊มเลเวลเสร็จแล้วเราก็จะไปลงเหมืองกัน นะไปลงเหมืองไปหาเพชรนั่นแหละเพราะว่าเพชรเราน้อยอ่ะ